ถ้าโปรไฟล์เพื่อนๆ เปลี่ยนจากปุ่มเพิ่มเพื่อนมาเป็นผู้ติดตามแล้ว เวลาใครมาเห็นในโปรไฟล์ของเรา ก็จะเห็นแต่ปุ่มติดตาม เขาจะกดติดตามเรานะคะ แต่ขณะเดียวกันเขาสามารถกดปุ่มเพิ่มเพื่อนเราได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งคนก็จะเป็นผู้ติดตามเราอัตโนมัติและขอเป็นเพื่อนเราด้วย เมื่อเราเห็นคำขอเป็นเพื่อนเราขึ้นมา เราไม่ต้องไปทำอะไร เขาก็เป็นผู้ติดตามเรา แต่ถ้าเราจะรับเขาเป็นเพื่อน เราก็ไปกดยืนยันค่ะ แต่ถ้าเราไปลบเขาออก เขาจะถูกลบออกจากผู้ติดตามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นนะคะ เขาก็จะเป็นผู้ติดตามเราอย่างเดียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนปุ่มเพิ่มเพื่อนของเฟซส่วนตัวเป็นปุ่มผู้ติดตาม ดูคลิปต่อไปนะคะ